เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนอนุบาลมะนัง ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 9 แห่งบรมราชวงศ์จักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ ใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกายและสติปัญญา เพื่อกำจัดความทุกข์ ยากทั่วราชอาณาจักรแก่ประสบนิกร และก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระมหากรุณาธิคุณ และ พระเมตตาอันเปี่ยมล้นด้วยพระราชหฤทัย ประจักษ์แจ้งและประทับอยู่ในใจปวงประชา นับเป็นบุญของปวงข้าพระพุทธเจ้า ที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็น บนผืนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบารมีของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ในการนี้ข้าพระพุทธเจ้าสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลมะนัง ขอเชิญชวนทุกคนร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในนามโรงเรียนอนุบาลมะนัง เพื่อเผยแพร่ในช่วงวันคล้ายวันพระราชสมภพโดยร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี